สูตรบ้านไผ่ บ่ยากเด้ เฮ็ดกับข้าวซื่อๆ บ่ยากเด้ เฮ็ดกับข้าว โอ้ย มันก็สิเฮ็ดสู่กิน
โอ้ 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 มือ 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 มือ
มืออาชีพเนาะ
ไปหยัง ไปหยังก่อน มือเลย มือเลย โอ้ โอ้ เอาไปคนกินให้ทำหมูแล้วหมู
สิยากหยัง เฮ็ดกินซื่อ
เอาแซ่บๆ แซ่บๆ เด้อ แซ่บเด้อ เฮ็ดให้แซ่บคือเพิ่นเด้อ เป็นเชฟจากโรงแรมพุ้นเด้ ห้าดาว หกดาวพุ้นเด้
มันก็ดีแต่มึง โอ้ บ่ยาก กินนะกิน ขาดบ่ได้ นี่ ที่ขาดบ่ได้
เขย่า เขย่า
ของแซ่บ ของนัว
ของแซ่บ
สูตรไผสูตรมัน บ่ยากดอก เฮ็ดได้กินซื่อ จานมา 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 กินมึงบัดนี้ แซ่บ
กินได้ดิ
กินเลย มันบ่ยาก เฮ็ดให้กินซื่อ
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บปะ
แซ่บ
เอ้ย ประสบการณ์เนาะ แซ่บ
แซ่บ